โดยบรรยากาศความดุเดือดของพรีเมียร์ลีกที่ดำเนินไปอย่างเข้มข้น หลายคนอาจโฟกัสความร้อนแรงของจ่าฝูงลิเวอร์พูลบางตกตะลึงกับผลงานย่ำแย่ก่อนหน้านี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอล่ากับแมนซิตี้ อีกไม่น้อยจับตามองอาร์เซนอลที่เริ่มคืนฟอร์มตั้งแต่ได้กัปตันโอเดการ์ดคืนสู่ทีมทว่าท่ามกลางความเป็นไปทั้งหมด สลับไปอีกฝั่งมุมของตารางคะแนน ดูเหมือนจะมีบางทีมกำลังก่อร่างสร้างตัวอย่างเงียบๆ แต่ผลงานกลับน่าประทับใจจนล่าสุด พวกเขามาไกลเกินความคาดหวังแฟนบอลแล้ว ใช่ครับ เรากำลังพูดถึงเชลซีของเอนโซ มาเรสกาที่อาจเริ่มต้นฤดูกาลได้ทุลักทุเล 3 นัดแรกเก็บได้เพียง 4 แต้ม แต่หลังค่อยๆ ปรับนู่นนิดจูนนี่หน่อยจนเข้าที่เข้าทาง ทีมจากลอนดอนก็เครื่องติดยาวเก็บแต้มรัวๆชนิด 6 นัดหลังชนะ 4 เสมอ 1 ไม่แพ้ใคร ที่สำคัญพวกเขายิงประตูเยอะสุดในลีก ทะยานขึ้นรองจ่าฝูงหล่อๆ แบบเหนือความคาดหมาย ยิงเกมล่าสุดกับการบุกถล่มนักบุญ 5-1 บอลคนละชั้น แถมนักเตะยิงไม่ซ้ำหน้า นี่ยิ่งทำเด็กสิงห์ฟินไปตามๆกัน เรื่องน่าสนใจคือไม่กี่วันก่อน มาเรสกาให้สัมภาษณ์ถึงทีมของเขา ว่าอีก 5-10 ปีต่อจากนี้ เชลซีอาจเป็นหนึ่งในทีมที่จะก้าวขึ้นมาครองฟุตบอลอังกฤษ นั่นเพราะนักเตะของผมอายุน้อยกันทั้งนั้น ส่วนแผนระยะสั้น ผมคิดว่าเรากำลังมาถูกทางนะ แค่โฟกัสกันทีละแมตช์เกมต่อเกม แน่นอนเรายังตามหลังแมนซิตี้ลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลอยู่หลายก้าวฤดูกาลนี้คงเร็วเกินไปที่จะพูดว่าเชลซีคือทีมลุ้นแชมป์ก็อย่างที่มาเรสกาบอกครับด้วยความที่ 2-3 ซีซั่นหลัง ทีมเกิดการเปลี่ยนแปลงมากมาย ผลงานก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ สถานการณ์ของเชลซีจึงน่าติดตาม ตรงที่พวกเขาไม่ได้มองไกลถึงแชมป์ลีก แฟนบอลส่วนใหญ่ก็คาดหวังแค่ top four คือถ้าจบสูงกว่านั้น หรือมีแชมป์บอลถ้วยติดไม้ติดมือ ก็ถือเป็นโบนัสของแถมทว่าหลังก้มหน้าก้มตาเก็บแต้มเงียบๆทำงานตัวเองไม่ต้องสนใจทีมอื่น จากที่วนเวียนแถวกลางตาราง รู้ตัวอีกทีเชลซีขึ้นมารั้งอันดับ 2 ตามหลังจ่าฝูงแค่ 7 แต้ม กล่าวคือเมื่อทีมไม่ต้องรับมือกับความกดดัน นักเตะเล่นกันสนุก แฟนบอลเชียร์กันอย่างเข้าใจและมีเป้าหมายแค่ตั๋ว UCL ผลลัพธ์ที่ออกมากับตำแหน่งรองจ่าฝูง หลังผ่านพ้นวีคที่ 14 จึงเกินความคาดหวังไปเยอะ ที่สำคัญเมื่อหันมองโปรแกรมเดือนธันวา ลากยาวไปถึงปลายมกราถ้าผ่านแมตช์หน้ากับสเปอร์ไปได้ สิงห์บลูล้วนเจอแต่ทีมครึ่งล่างของตารางทั้งนั้น เรียกว่าโปรแกรมเป็นใจเปิดโอกาสให้โกยแต้มข้ามปีรัวๆเลยล่ะ เรื่องน่าสังเกตคือเชลซีมักเก็บผลการแข่งขัน ในเกมที่พวกเขาควรจะทำได้ครับ อย่าง 2 เกมที่แพ้ให้แมนซิตี้กับลิเวอร์พูลก็ถือว่าไม่น่าเกลียด แมตช์เสมอแมนยูอาร์เซนอลก็พอรับได้ ทว่าทุกครั้งที่เจอทีมรองบ่อนตำแหน่งต่ำกว่า สิงห์บลูมักไม่พลาดเก็บ 3 แต้มเต็มได้เสมอ ผลงานดังกล่าวถือเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญ ที่พวกเขากวาดได้มากถึง 28 คะแนนจาก 14 นัด อีกอย่างคำสัมภาษณ์ของเอนโซ มาเรสกาที่บอกว่าตอนนี้ทีมของเขายังไม่พร้อมลุ้นแชมป์แต่อีก 5 ปี 10 ปีข้างหน้า เชลซีอาจเขย่าฟุตบอลอังกฤษ เพราะทีมเต็มไปด้วยนักเตะพลังหนุ่ม เมื่อลองไล่เช็คตัวเลขอายุก็ต้องบอกว่าจริงตามนั้นครับ จะแผงมิดฟิลด์ทั้งไคเซโด เอนโซ เฟอร์นันเดส โคพาลเมอร์ หรือจะตัวรุกอย่างนิโคลัส แจ็กสัน เปโดเนโต นักเตะแกนหลักเหล่านี้เพิ่งจะอายุ 20 ต้นๆ แถมฝีเท้าแต่ละคนกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นกันทั้งนั้น เอาจริงไม่ต้องรอถึง 5 ปี 10 ปีหรอก ลองให้พวกเขาเติบโตเล่นร่วมกันอีกสัก 2-3 ฤดูกาล นี่เชลซีจะกลายเป็นทีมที่น่ากลัวจัดๆส่วนเด็กสิงห์จากที่ตามเชียร์เอาใจช่วยทีมรักกันเหนื่อย โดยเฉพาะปีก่อนที่ทีมจบอันดับ 12 นับเป็นผลงานย่ำแย่สุดในรอบ 3 ทศวรรษ ตัดภาพมาวันนี้ พวกเขาเริ่มได้สัมผัสกลิ่นอายบรรยากาศเก่าๆคืนมาบ้าง และมันไม่ใช่แค่อันดับบนตารางคะแนนหรือชัยชนะเพียงไม่กี่เกม หากแต่ยังหมายถึงแนวทางภาพรวมของเดอะบลูที่ดูดีมีอนาคต ต้องบอกว่าเชลซีกำลังมาถูกทาง และอย่าได้มองข้ามพวกเขาเฉียวครับ